รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสูงวัย Cyber
สูงวัย Cyber
ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอที
ผมออสไทโรด
รายการนี้นะครับจะมาทุกสัปดาห์แล้วก็มาเจอกับคุณผู้ชมแบบนี้นะครับเพื่อที่จะนำเสนอเรื่องราวน่ารู้ต่างๆเกี่ยวกับโลกไซเบอร์โลกอินเทอร์เน็ตนะครับ
ครับผม
นะฮะเรามีทั้งรูปแบบแบบ basic
ครับ
พื้นฐานง่ายๆ
ครับ
กับเรื่องราวน่ารู้ในเชิงประวัติศาสตร์นะครับในเรื่องของตามทันไม่ตกเทรนด์โอ้โห
ครับ ใช่
เรามีสกู๊ปหลากหลายรูปแบบมากๆ
ครับผมเราพยายามจะประชุมกัน
ครับ
พยายามจะคุยกันก่อนที่จะทำรายการในแต่ละครั้งเนี่ย
ครับ
เราก็จะทำการบ้านกันพอสมควร
ครับผม
นะครับ ในการพยายามจะทำพัฒนาเนื้อหาให้หนึ่งเข้าใจเข้าถึงกับคนจำนวนมากได้
ครับ
แล้วก็เป็นเนื้อหาที่ทันสมัยด้วย แล้วต้องพยายามจะใช้ภาษาที่ไม่ให้มันซับซ้อนเกินไปหรือยุ่งยากเกินไป
ครับ ครับผม
พวกเราตั้งใจทำแล้วก็หวังว่าท่านผู้ชมน่าจะได้รับประโยชน์จากสิ่งที่พวกเราตั้งใจเนี่ย
นี่
ไม่มากก็น้อยก็น่าจะเอาไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ครับ
ครับผมไปดูช่วงแรกของรายการก่อนดีกว่านั่นก็คือปังแน่แค่ทำตามครับ วันนี้พี่ออสนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ
วันนี้เรื่องเกี่ยวกับการส่งอีเมลในโทรศัพท์มือถือครับ
ว้าวนี
อ่าตัวอย่างนี้ก็คือน่าจะใช้ได้ทั้งในโทรศัพท์ของท่านผู้ชมที่เป็น
่
Android ก็ได้
ครับ ครับ
หรือ iOS ก็ได้
อีเมลนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เริ่มต้นมาพร้อมๆกับโลกอินเทอร์เน็ตเลยนะ
เผลอๆก่อนเว็บไซต์ด้วยมั้ง
อ่าก่อนเว็บไซต์ด้วยมีอีเมลก่อน
อืม ใช่ใช่
นะฮะ แล้วก็ ทุกวันนี้บางคนยังบอกเลยว่าไม่ต้องมีเว็บไซต์แล้ว
อืม
แล้วอีเมลเก่าแก่กว่านั้นอีกอะแล้ว
ครับ
เผลอๆไม่ต้องมีบางคนอาจจะบอกว่าก็ก็แชทไปดิส่งทำไมอีเมล
อืม ใช่ใช่หลายคนอาจจะลืมแล้วไม่ได้ใช้ไปแล้ว
เออ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยอีเมลอ่ะมันก็ยังมีความสำคัญอยู่ครับ โดยเฉพาะโอเค
ครับ
เอาง่ายๆเลยอย่างคนที่จะใช้บริการของ Google ส่วนใหญ่ โดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือ Android เนี่ย
ครับ
มันก็มักจะต้องมีการสมัครอีเมล
ครับ
เป็นตัวของ Google บริการของ Google แล้วกัน
ครับ
ซึ่งบริการของ Google ก็จะมี Gmail ด้วย
อ่า
ซึ่งไอตัวอีเมลตัวนี้นี่แหละก็จะมักจะใช้อ้างอิงในการสมัครใช้ ไลน์
ครับ
สมัครใช้ Facebook สมัครใช้แอปต่างๆ ก็จะมักจะต้องมีการอ้างอิงโดยใช้อีเมลนี่แหละ เป็นตัวเป็นตัวหลักฐานเป็นการยืนยันตัวบุคคลเราในขั้นพื้นฐาน
ครับ โอ้
ว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าของ Account ของผู้ให้บริการตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอีเมลมีความสำคัญอยู่
ถ้างั้นเราพูดแบบนี้ได้ไหมครับว่า บนอินเทอร์เน็ตเนี่ยอีเมลเปรียบเสมือนบัตรประชาชนบนอินเทอร์เน็ตของเรา
คล้ายๆอย่างนั้นแต่ว่าบังเอิญมันมีได้หลายคนหนึ่งมีหลายอีเมลไง
อุ้ยมีหลายได้มีหลายบัตรประชาชน
ถูกป่ะถูกป่ะเรามี Hotmail มี
เออเออใช่ใช่ใช่
Gmail มี
อ่าอ่า
ของบริษัทเราอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
แต่มันก็อาจจะยืนยันได้ในระดับหนึ่งครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนบอกว่าอีเมลไม่สำคัญคุณต้องลองโดนแฮ็กอีเมลดูครับ
โอ้โห
พอคุณโดนลองโดนโดนแฮ็กอีเมลเข้าไปเนี่ย
ฮะ
บริการอื่นๆคุณจะโดนล็อกไปหมดเลย
หายหมดเลยฮะ
เพราะว่ามันจะอ้างอิงกับอีเมลเพราะฉะนั้นอีเมลสำคัญ
ครับ
นะครับในวันนี้เราอยากจะคุยเรื่องการรับส่งอีเมลพื้นฐานเรามาดูกันครับว่าการใช้อีเมลจะเริ่มยังไงนะครับ
ครับ ครับ
ในโทรศัพท์มือถือของท่านผู้ชมนะครับก็หน้าตาประมาณนี้ของผมยกตัวอย่างเป็นโทรศัพท์ Android นะครับ
ครับผม
จะมีโลโก้เป็นรูปคล้ายๆซองจดหมายครับ
นี่
อ่าแล้วก็มีหลายๆอันนี้แหละเป็น Gmail เป็นอีเมลนะครับ
โอ้โห นี่นี่นี่
เราก็ยกตัวอย่างก็ปุ๊บใช้เมาส์แตะเข้าไปที่ตัวตัวรูปอีเมลตัวนี้ครับ
ครับผม
แตะเข้าไปเสร็จแล้วนะครับมันก็จะขึ้นอีเมลของเรามา
ครับ
มีคนที่ส่งอีเมลมาเราเยอะแยะเลยซึ่งอันไหนที่ทำงานก็ก็ก็อ่านอันไหนที่ไม่ใช่ไม่ต้องไปเปิดเลยนะครับเมื่อเราคลิกขีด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 เข้าไปเสร็จมันจะมีเมนูต่างๆเห็นไหมครับ
<laughs> ครับ
ด้านซ้ายเนี่ยมันจะมีเขียนไว้เลยว่าโอเคกล่องจดหมาย
อืม
หรือจะมีมีข้อมูลว่าโอเคอันนี้เป็นกล่องจดหมายมีติดดาวหรือกล่องจดหมายทั้งหมดนะครับก็มีเนี่ยกดเข้าไปดูก็จะมีจดหมายที่ส่งแล้วจดหมายสำคัญอ่าส่งแล้วอันนี้คืออีเมลที่เราส่งไปแล้ว
ครับ
มันจะเก็บไว้บนเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับ
โอ้
อ่าจะเก็บไว้เพราะฉะนั้นเราสามารถดูได้ย้อนหลังได้ว่าเราเคยส่งอีเมลให้ใครไปนะครับผมอ่าก็จะมีจดหมายขยะหรือจดหมายขยะเนี่ยพวกบางทีเอ่อพวกอีเมลขยะทั้งหลายแหละมันก็จะเด้งมาอยู่ที่นี่และสามสิบวันมันจะลบเองครับ
อืม ครับ
ระบบเขาจะป้องกันให้แต่ประเด็นคือไอ้จดหมายขยะเนี่ยบางครั้งเนี่ยโอเคอันนี้ถังขยะถังขยะนี่เราลบไปก็จะยังอยู่นะครับมันจะเก็บในระยะหนึ่ง
ครับ
สักพักหนึ่งมันก็จะหายไป
เหมือนเหมือนสต็อกไว้ให้เราก่อนก่อนเราเปลี่ยนใจ
ให้ลังเลเออถ้าเกิดลังเลก็กู้กลับได้นะอะไรเงี้ย
อ่าเพราะบางคนผิดพลาดได้
เออเราสามารถสร้าง category ต่างๆไว้ได้นะครับหรือสร้างหมวดติด tag ติดป้ายไว้ว่าให้รู้ว่าโอเคเมลนี้มันเกี่ยวกับงานเรื่องนี้นะ
ครับ
อ่าอันนี้เราไปที่กล่องจดหมายกล่องจดหมายหรือบางที่เขาจะเรียกว่า inbox
ครับ
ก็คือเป็นแหล่งรวมจดหมายที่มีคนส่งเข้ามาหาเรา
อืม
นะครับอ่ะสมมุติเราต้องการจะเขียนอีเมลครับ
นี่
ไปที่เขียนครับข้างล่างนะจะเป็นรูปดินสอ
ครับ ครับ
เราก็สามารถกดรูปเขียนไปปุ๊บกดเขียนเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะมีให้ใส่อีเมลครับถึง
อืม
ตรงอีเมลถึงคำว่าถึงเนี่ยก็คือ
ส่งถึงใคร
เอ่อให้ส่งอีเมลไปหาใคร
อันนี้คือจ่าหน้าซอง
ใช่ครับผมต่อไปก็จะมีอันนี้ก็จะมันมีเทคนิคอีกพอสมควรอ่าเราสามารถ
คือเราจะส่งหาใครเราก็ต้องรู้อีเมล address ของคนนั้นเนาะ
ใช่ครับผมอ่าอันนี้ผม
ครับ ซึ่งอาจจะอยู่ใน contact list ก็คือใน ในอ่าอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ในใน contact ของเราใน
อ่า
contact ของเราซึ่ง
ในรายชื่อผู้ติดต่อ
แปลว่าเราสามารถส่งพร้อมกันได้หลาย ๆ คนนะครับอีเมล
ได้ได้โอ้โหไม่จำกัดครับ
อ่าเราก็
กี่คนก็ได้
ตั้งชื่ออีเมลไว้
ครับ
ตั้งชื่อเอ่อตั้งชื่อว่าเมลเนี้ยหรือ subject ก็คือเป็นเป็นหัวข้อในการที่จะบอกว่าเนี่ยคืออีเมลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร
ใช่ใช่
นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็พิมพ์ข้อความลงไปนะครับ เราก็สามารถพิมพ์ข้อความลงไปอะไรยังไงก็ได้นะครับก็
ครับอันนี้คือเนื้อความละ
ใส่เนื้อความไปว่าอีเมลของเรานี่เราสามารถเปลี่ยนภาษาได้ครับ
อืม
ภาษาไทยภาษาอังกฤษกดตรงรูปโลกนะครับ
ครับ
ก็สามารถพิมพ์เข้าไปภาษาอังกฤษก็ได้ภาษา test นะ
ครับ
ผมก็พิมพ์อีเมลส่งเข้าไปเสร็จปุ๊บอลองพิมพ์นะครับ test email send to me ก็คือลองส่งหาตัวเองก็ได้เอออีเมลนี่ส่งหาส่งหาตัวเองเพื่อลองดูก็ได้นะครับ
โอ้
หรือกรณีที่บางครั้งเราต้องการจะแนบรูปภาพ
ครับ
แนบไฟล์เอกสาร
ครับ
อ่าเราก็กดที่แนบไฟล์ได้เลยนะครับอ่ามันจะมักจะเป็นรูปคล้ายๆ
นี่
คลิปหนีบกระดาษนะครับ
ครับ
อ่าเสร็จแล้วเราก็เลือกรูปเลือกไฟล์รูปหรือไฟล์เอกสารที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือของเรา
ครับ
นะครับอ่าอันนี้
มี limit นะครับ
เอ่อมี ยี่สิบห้า เมกมั้งครับต่อไฟล์
ฮะใช่แล้วครับ
นะครับซึ่งไม่ควรจะใหญ่เกินไป อันนี้ผมเป็นไฟล์เอกสาร
ครับ
เราก็กดหรือจะ attach mail อีกนี่แทรกเขาเรียกว่าแนบไฟล์นะครับ
ครับ
ก็แนบไฟล์อีกเพิ่มอีกได้ครับอ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับปึ๊บ
นี่ ยังไม่เต็ม ยังไม่เต็ม พื้นที่ยังไม่เต็ม
อ่า อ่าเราก็สามารถดูว่าจะเอารูปอะไรหรือข้อความอะไรใส่ลงไปในอีเมล
ครับ
นะครับอ่าถ้าเป็นรูปเนี่ยบางครั้งมันจะโชว์รูปขึ้นมาเลย
นี่ พรีวิวให้ดูเลย
อ่าให้เอ่อให้ให้ user เห็นเลยให้คนที่รับเมลได้เห็นเลยว่าเป็นอีเมลเกี่ยวกับอะไรเสร็จแล้วมันมีอีกเทคนิคนึงครับ
ครับผม ครับ ครับ
คือการกดลูกศรลงทางขวาครับ ข้างๆจากเนี่ยก็คือเราจะสามารถส่งเป็นสำเนาได้ครับ
ครับ ครับ
ส่งสำเนาไปหาเนี่ยโดยปกติเนี่ยมารยาทในการส่งอีเมลนะครับ
ครับ
เราส่งถึงใครเสร็จปุ๊บบางทีเราอยากจะเรียนเพื่อทราบ
ครับ
เป็นผู้ใหญ่เรามักจะส่งเป็นสำเนาครับ
ครับ
และมีอีกอันหนึ่งอันนี้พิเศษครับ
สำเนาซ่อน
สำเนารับ
อืม
สำเนารับนี่ก็คือไม่อยากให้คนที่ได้รับอีเมลเนี่ยรู้ว่า
รู้ว่าเราส่งหาคนอื่นด้วย
รู้ว่าเราส่งหาคนนี้ด้วย
อืม
อันนี้ก็เป็นในลักษณะของการทำธุรกิจหรือการทำงานบางอย่างเราก็มักจะใช้กันนะครับ
ครับ
สำเนาโดยปกติจะสำเนาถึงผู้ใหญ่ แต่ถ้าเป็นสำเนาลับเนี่ยบางทีก็อาจจะเป็น
อืม ผู้ใหญ่กว่า
ผู้ใหญ่กว่า Super วี ไอ พี หรือเราจะเก็บไว้เองก็ได้
อืม
อ่าบางทีเราก็จะเก็บเมลของเราไว้เองอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถตั้งได้เหมือนกัน
ครับ ครับ
เมื่อส่งอีเมลเสร็จปุ๊บเนี่ยเราตั้งสำเนาสำเนาเสร็จปุ๊บอ่าตอนนี้เราก็เลื่อนดูเช็คความเรียบร้อยว่าอีเมลถูกต้องไหมนะครับอ่าเราต้องเช็คดีๆนะครับว่าส่งผิดส่งถูกอะไรยังไง
ครับ
นะครับการสะกดอีเมลเนี่ยผิดนิดเดียวมันก็จะส่งไม่ได้ แต่พอส่งไม่ได้ไม่เป็นไรครับ
ครับ
มันก็จะมีข้อความกลับมาว่าส่งไม่ได้
ส่งไม่ได้
แต่ถ้าส่งไปผิดคน อันนี้งานเข้าครับ
มันไปเลย
มันไปเลยครับ แล้ว
<laughs> ถ้าทุกอย่างถูกต้องมันไปเลย
ถอยกลับ มันกลับมันกลับมาไม่ได้แล้วนะครับ
ครับผม
ไปแล้วไปรับนะครับ ไม่กลับมา
นี่ <laughs> ชอบเลยคำนี้
อ่า โอเค ต่อไปก็จะส่งครับพอจะส่งมันจะเป็นรูปคล้ายๆเอ่อเครื่องบินกระดาษอยู่สามเหลี่ยมอยู่ข้างบนครับ
นี่
เป็นคล้ายๆเครื่องบินกระดาษใช่ไหมกับอ่าแล้วก็กดเข้าไปปุ๊บมันเหมือนการส่งล่อนจดหมายไป
ครับ นี
อ่ามันจะมีคำว่าส่งแล้วเห็นไหมมันกำลังมีอยู่ข้างล่างอ่ะ
่ ใช่
สังเกตดูนะครับเนี่ยถ้าเราจะยกเลิกเรายังยกเลิกด้วยวินาทีนี้ได้ครับ
ได้เหรอ
ได้ครับ มันจะมีครับมันเหมือนกำลังส่ง จะเลิกส่งก่อน
อ๋อ
แค่มันมันไม่กี่วินาที
โหยแต่มันมันแป๊บเดียวนะ
บางทีลังเลครับ
มันกดไม่ทันนะ
อ่าอ่าแต่ว่าบางทีอินเทอร์เน็ตบ้านเราช้าอาจจะทัน
อันเน็ตแรงอ่ะ ถ้าเน็ตแรงๆนี่คือกดตุ้มแล้วไปเลยอ่ะ
อ่า ใช่ครับ
นะฮะ
ไปแล้วเลยครับ แล้วก็เนี้ยแต่เนี้ยมันยังมีเวลาหน่วงให้เรา ซึ่งปุ๊บอ่าพอเราส่งไปเสร็จปุ๊บ เช็คว่าไปไหมให้ไปเช็คที่ส่งแล้วครับ
ครับ
ที่ส่งแล้วเนี่ย
นี่ไปแล้ว
ก็คือจะมีบอกว่าเราส่งเมลไปหาคนนี้นะ
ถึงแล้ว
มีอีเมลแทรกไปแล้วนะปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถเปิดเช็คดูได้
ใช่
นะครับเนี่ยการส่งอีเมลผมว่าก็เอ่อเป็นประโยชน์นะหลายคนอาจจะไม่เคยใช้แล้วเพราะใช้แต่ ไลน์
ใช่
จริงๆ ไลน์ใช้เก็บข้อมูลได้ไม่นานมันก็จะถูกลบไปนะครับ
ใช่ครับ
อ่านะครับนี่คือตัวอย่างการส่งอีเมลของในในในอีเมลในมือถือ
ครับ
ตัวยกที่ยกตัวอย่างเนี่ยใน Android ผมว่าคนน่าจะใช้ Android กันเยอะ
ใช่
แล้วน่าจะคุ้นเคย จริงๆใน iPhone ก็สามารถส่งอีเมลแบบนี้ได้เหมือนกัน
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอีเมลจริงๆแล้วทุกวันนี้ยังมีประโยชน์อยู่เยอะมาก
ครับผม ใช่ครับผมลองเอาไปใช้ดูครับผม
นะครับ นี่คือปังแน่แค่ทำตามนะครับ วันนี้นะครับช่วงที่สองกว่าจะมาเป็น เอ๊ะอีเมลเคยเล่าไปแล้วนี่
อืม เปลี่ยนแล้ววันนี้เรามาเปลี่ยน
<laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนมั่งเปลี่ยนมั่งนะฮะวันนี้วันนี้ไม่ไม่ไม่ก๊อปคอนเทนต์พี่ออสนะฮะ
เปลี่ยนเลยนะครับ <laughs> ครับ
วันนี้ผมฉีกไปอีกเรื่องหนึ่งเลยหลายคนน่าจะอยากรู้เรื่องนี้
โอเคครับ โอ้
กว่าจะมาเป็นสกุลเงินดิจิทัลกว่าจะมาเป็นสกุลเงินดิจิทัล
โอ้โห เรื่องนี้เป็นเรื่องที่
โอ้โห ถามก่อนทุกคนรู้จักสกุลเงินดิจิทัลใช่ไหมครับ
น่าจะ
คริปโตเคอเรนซี
อาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างนะครับผม
อ่าทุกวันนี้ที่แบบซื้อของซื้อขายกันอยู่ บี ทีซี
ครับ
Bitcoin Ethereum
ครับผม
เงินสกุลนู้นสกุลนี้ของไทยก็มีบิตคง
ครับ
Bitkub อะไรกันไปว่ากันไป
ใช่ครับผม
นะครับ
อืม
หลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนว่าเอ๊ะอยู่ดีๆมันเป็นเงินสกุลเงินดิจิตอลขึ้นมาได้ยังไง
นั่นสิ ใช่มัน
มันมีที่มาที่ไปไงแล้วมันเป็นที่ยอมรับได้ยังไง
อย่างปกติแล้วเนี่ยเงินจริงๆอ่ะมันจะต้องมีเงินมีทองคำรองรับ
อ่า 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 อ่า
อ่าอันเนี้ยก็คือเงินปกติ
อันนี้อันนี้คือเงินเขาเรียกภาษาสมัยใหม่เขาเรียกเงิน fiat
เงิน fiat เหรอ
อ่าเงิน fiat คือเงินที่มีตัวตนจริงๆอ่าเป็นเงินอนาล็อกอ่า
มันคือ อ่าใช่ มีการรองรับด้วยหลักทรัพย์ อ่า
ใครจะเป็นเจ้าของเงินได้
ก็เป็นรัฐบาลกลางเป็น
อ่าต้องเป็นประเทศ
อ่าเป็นประเทศ
มันต้องเป็นหน่วยงานที่มั่นคงระดับประเทศ
ใช่ครับ
ประเทศเป็นเจ้าของเงิน
ถูกต้อง
เวลาประเทศนี้จะออกเงินมาเนี่ย
อืม
เงินตัวนี้จะมีมูลค่าเท่าไหร่
อื ม
ขึ้นอยู่กับอะไรครับ
ขึ้นอยู่กับไอ้เงินทุนสำรองเงินที่อยู่ทองคำ
อ่า อ่า
ขึ้นอยู่กับอะไรหลายๆอย่างอ่า
ต้องเอาสินทรัพย์มาค้ำประกัน
ใช่
นะฮะคุณผลิตเงินออกมาเท่านี้คุณสินทรัพย์ค้ำประกันเท่านี้เป็นสัดส่วนเท่าไหร่ของตัวเงิน
ครับ ครับ
จะเอาไปอิงกับค่ามาตรฐานแล้วจะออกมาเป็นค่าเงินของคุณ
อ่าถูกครับผมว่ามันประเทศคุณจะมีมูลค่าเงินมีเงินผลิตเงินออกมาได้เท่าไหร่แล้วประชาชนใช้เท่าไหร่ก็ว่าไปครับ
ถูกไหมฮะ ใช่ ใช่แล้วใครเป็นคนรับรองเงินนี้ครับ
ธนาคาร
ประเทศ
ประเทศอืม
อ่าเจ้าของประเทศ
ครับ
เงินนี้มีปัญหาคุณเอาเงินนี้ไปจ่ายใครไม่มีใครยอมรับคุณสามารถมาอ้างอิงกับเจ้าของได้
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นี่คือเงินเฟียตที่เรารู้จักกัน
อืมใช่
แล้วทำไมถึงต้องมีสกุลเงินดิจิตอล
นั่นสิเพราะว่าเราก็ใช้เงินกันหรือว่าเรามีเงินไม่พอเราไปสร้างที่นั่นมาจะได้มีเงินใช้เยอะ
อ่า มันเกิดทฤษฎีหนึ่งเกิดขึ้นในยุโรปเมื่อประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีที่แล้ว
ๆครับผม
นะครับคือในต่างประเทศเนี่ยต้องบอกว่ากฎการเงินของเขาเนี่ยเข้มงวดมากกว่าบ้านเรา
อืม อืมครับผม
นะในต่างประเทศเนี่ยยิ่งในยุคสงครามอย่างยุคสงครามโลกคนจะมีเงินจะเคลื่อนย้ายเงินไปที่ไหนเนี่ย
ครับ
ถ้ารัฐบาลไม่อนุญาตเนี่ย
ก็ไม่ได้
คุณไม่มีสิทธิ์
ถูกต้อง
ใช่ไหมฮะทั้งทั้งที่เงินเป็นของเรา
ใช่ครับ ครับผม
มันเกิดการปลดแอกทางการเงินเกิดขึ้นเมื่อประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีที่แล้ว
ครับผม
ทุกคนบอกว่าเงินมันเป็นของเราเราจะเอาไปไหนก็ได้
อืม
มันไม่ควรมีกฎกติกาอะไรมาครอบอ่ะ
อ่าห้ามพกเงินเกินเท่านั้นเท่านี้อ่า
อ่า ใช่แล้วคนที่ทำหน้าที่เป็นตัวกลางระหว่างเงินเนี่ยคือใคร
อืมธนาคาร
ธนาคาร
อืม
ธนาคารก็อยู่ภายใต้ของนโยบายของรัฐบาล
ถูกต้อง
ใช่ไหมฮะแสดงว่ามีคนควบคุมการใช้เงินของเราอยู่ซึ่งคนเหล่านี้เขาไม่เห็นด้วย
ครับ อืมครับ
เขาบอกว่าเราต้องปลดแอกทางการเงินก็คือพยายามที่จะสร้างเงินเป็นดิจิตอลขึ้นมาเพราะเขาคิดว่าเงินดิจิตอลเนี่ยมันส่งหากันมันไม่มีต้นทุน
ครับ ครับ อืม
แต่
อืม
ปัญหาของเงินดิจิตอลทำมาตั้งแต่ สิบถึงยี่สิบ ปีที่แล้วนะฮะ
ครับ
ทำไมมันถึงไม่ประสบความสำเร็จ
ความเชื่อถือหรือการรับรู้ของคนโดยทั่วไปยังไม่ยังไม่เข้าใจมันเพียงพอ
ถูกต้อง ถูกต้องอยู่ดีๆมีคนคนหนึ่งลุกขึ้นมาบอกว่าผมคิดเงินดิจิทัลขึ้นมา
อืม
แล้วผมก็สร้างเงินดิจิทัลขึ้นมาเฮ้ย
อืม
เดี๋ยวมูลค่าเงินนี้อ้างอิงจากอะไรอ่ะ
อืมใช้ทองคำหรือเปล่าหรือใช้เงินทุนอะไร
เออ แล้วคุณเป็นใครอ่ะคุณมาเป็นคนออกเงินน่ะ
อืม อืม
แล้วเกิดคุณพิมพ์เงินนี้ออกมาเรื่อยๆเงินนี้ก็มูลค่าเล็กลงเล็กลงเล็กลงจนกระทั่งวันหนึ่งมันไม่มีมูลค่าเลยสิ
อืมใช่นั่นแหละ
เราเชื่อถือได้แค่ไหนอ่ะ
ถูกต้องอืมอืม
ถูกไหมฮะแล้วเกิดปัญหาอะไรกับเงินนี้มีใครรับรองไหม
ไม่มีเพราะว่าไม่มีธนาคารไหนรับรอง
นี่ มันย้อนมันย้อนกลับไปหาศูนย์กลางเดิม
ครับ
ใช่ไหมครับ e-money หรือว่าเงินอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย
ครับ
ไม่เกิด
อืมใช่
ยี่สิบปีที่แล้ว
ถูกต้อง
ระหว่างนั้นเนี่ยก่อนตั้งแต่ยุคสงครามโลกครั้งที่สองมาเนี่ยสิ่งที่มนุษย์ได้พัฒนามาอีกอันหนึ่งทางฝั่งโลกคอมพิวเตอร์โลกอินเทอร์เน็ต
คือ
คือการเข้ารหัส
อ๋อการเข้ารหัสอันนี้โอเค
การเข้ารหัสเนี่ยตั้งแต่สมัยสงครามโลกแล้วนะ
ครับ
เยอรมันนาซีเนี่ยจะส่งข้อความหาทหารด้วยกันเนี่ย
โทรเลขอืม
ระหว่างทางเนี่ยถ้าใครไปเจอไอ้ตัวนี้เนี่ย
อืม
จะอ่านไม่ออกเพราะว่ามันจะต้องเป็นวงล้อหมุนหมุนแล้ว map ข้อความทีละอัน
อ๋อแปลงรหัสก่อนอืม
อ่าเขาเรียกว่าเป็นการเข้ารหัสก่อน
เข้ารหัส
พอเข้ารหัสเนี่ยมันคือการรักษาความปลอดภัย
ครับ
มนุษย์เราก็คิดค้นการเข้ารหัสรักษาความปลอดภัยมาตั้งแต่เป็นอนาล็อกจนเป็นโลกคอมพิวเตอร์
อืม
เรามีความลับที่จะต้องส่งหากัน
อืม
เราจะต้องมีวิธีการเข้ารหัสเพื่อที่ว่าใครมาดักข้อมูลนี้กลางทาง
ก็เอาไปอ่านไม่รู้เรื่อง
อ่านไม่รู้เรื่องแสดงว่าถ้าเราเข้ารหัสวิธีการส่งเงิน
ครับ ครับ
การส่งเงินครั้งนี้ก็จะปลอดภัยมากขึ้นถูกไหมครับ
นี่คือหลักการ
นี่คือหลักการรักษาความปลอดภัยเพราะเงินปลอดภัย
ครับ อืม
มันก็มั่นคง
อืม ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ และถ้าข้อมูลปลอดภัย
อืม
ข้อมูลนั้นเชื่อถือได้ไหม
เชื่อถือได้ ถ้ามันปลอดภัยอะ
นี่เพราะมันไม่มีใครมาแก้ไขไม่ได้ไม่มีใครมาลื้อมันไม่มีใครมาแกะอ่านมันหรือมาบิดเบือนมันได้
อืม อืม ครับผม
ทฤษฎีนี้จึงเกิดขึ้นครับเป็นทฤษฎีที่เรียกว่าบล็อกเชน
อ๋อ หลักการ
บล็อกเชนคือการเขียนข้อมูลขึ้นมาชุดหนึ่ง
ครับ
แล้วเข้ารหัสข้อมูลชุดนี้
ครับ
ด้วยความสามารถสูงสุดของมนุษยชาติ
ครับ
ที่สามารถเข้ารหัสได้ในระดับสองร้อยห้าสิบหกบิต
ครับผมอืม
สองร้อยห้าสิบหกบิตถ้าใครต้องการเอาข้อมูลชุดนี้
ครับ
ไปถอดรหัส
ต้องเอากุญแจ
ต้องใช้เครื่องคอมพิวเตอร์เป็นร้อยเครื่อง ใช้เวลาเป็นร้อยปี
เพื่อมา ถึงจะสามารถ
เพื่อที่จะถอดรหัสข้อมูลชุดนี้ออกแล้วไม่รู้คุ้มหรือไม่
อืม ไม่คุ้มแน่ ๆโอเคครับ
ไม่คุ้มแน่ๆ เพราะฉะนั้นการเข้ารหัสจึงเป็นวิธีการที่ทำให้ข้อมูลนั้นปลอดภัยมากที่สุด
อือฮึ
เพราะปลอดภัยมากที่สุดมันไม่มีการแก้ไขได้หลังจากนั้นเขาก็บอกว่างั้นเรามาคงความจริงของข้อมูลเหล่านี้ไว้โดยการที่ข้อมูลชุดเก่าจะไม่มีการลบและไม่มีการเขียนทับ
อืม อ้าว แล้วถ้าจะแก้ไขทำไงครับ?
เขียนเป็นอีกชุดหนึ่งแล้วพ่วงต่อกันไป
อ๋อ เขียนใหม่ เขียนใหม่ แต่ว่าพ่วงต่อจากอันเก่าให้รู้ว่าเป็นการอัปเดต
เริ่มแรกจากสร้างบล็อกก่อน
อืม
ใส่ encryption เข้าไป
อืม
รักษารักษาความปลอดภัย secure ให้มัน
ครับ
เสร็จแล้วมีบล็อกอันถัดไปเหรอ
อืม
ก็เอาเชื่อมต่อกัน
อือฮึ
เป็นบล็อกเชน
อ๋อ เป็น เชน กันเข้าไปเรื่อย ๆ
เข้าใจง่ายไหม
ครับผมอือฮึ
อ่านะฮะ
อืม
บล็อกเชนจึงเป็นทฤษฎีของการสร้างชุดข้อมูลขึ้นมา
อืม
ข้อมูลชุดนั้นจะปลอดภัยสูงมากสามารถสืบย้อนไปในอดีตได้
อืม
มีที่มาที่ไป
อือฮึ
และเป็นความจริงไม่มีใครแก้ไขได้เพราะไม่มีใครถอดมันออกมาได้
เออ แม้กระทั่งตัวเองยังถอดไม่ได้ ยังแก้ไม่ได้เลย
ใช่ ใช่
อืม
ทฤษฎีบล็อกเชนเนี่ย
ครับ
จึงเป็นทฤษฎีที่ดีมากๆสามารถนำเอาไปใช้ในหลายเรื่องได้
อืมในการ อืมใช่
เขาก็มีคนเอาไปใช้ในทฤษฎีของเรื่องการเงิน
อืม
มีคนเยอะแยะมากมายนะพยายามจะสร้าง e-money ขึ้นมาแต่มีอยู่คนหนึ่งซึ่งไม่เปิดเผยตัวตนแต่ใช้ชื่อว่าซาโตชินากาโมโตะเมื่อก่อนไม่มีใครรู้ทุกวันนี้ก็ยังไม่ยืนยันว่าคนคนนี้เป็นซาโตชินากาโมโตะหรือเปล่าเพราะว่าเขาใช้ชื่อเป็นชื่อเหมือนภาษาญี่ปุ่น
ครับ ครับ อืม ครับ
แต่มีคนพยายามตามหาตลอด สิบยี่สิบ ปีนี้ว่า
ครับ
มีคนญี่ปุ่นชื่อซาโตชินากาโมโตะไหม
อืม
ไม่มีคนไหนเป็นตัวจริงสักคน
อืม
จนกระทั่งนักข่าวเนี่ยนะฮะไปแอบคุยอีเมลกับคนที่เป็นซาโตชิตัวจริง
ครับ
แล้วก็คุยไปคุยมาจนกระทั่งไปจับได้ว่าเป็นคนคนนี้เป็นชาวออสเตรเลียนแต่เขาก็ยังไม่ยืนยันเขาก็ไม่ยอมรับตัวเองจนถึงทุกวันนี้แต่คนนี้น่าสงสัยที่สุดคือคุณเครกไรท์เนี่ยเขาเขียนทฤษฎี
อืม วง ครับ
บิตคอยน์ขึ้นมา
ตัวบิตคอยน์ใช่ไหมครับ?
โดยใช้บล็อกเชน
ครับ
เป็นแกนกลางของทฤษฎีนี้
อื ม เช่น
เช่นบอกว่า
ยังไงครับ
ถ้าผมแปลงเงิน
ผมมีเงิน
อ่าแปลงเงิน fiat ผม
อืม
เป็นเงินดิจิตอลขึ้นมา
ครับผมหนึ่งร้อยบาท
อ่า
อืม
ผมแปลงเป็นบล็อกเชนขึ้นมา
อืม
ไอ้ผมแปลงเป็นบิตคอยน์ขึ้นมา
อืม
บิตคอยน์เนี่ยจะถูกเขียนด้วยบล็อกเชนขึ้นมาบล็อกแรกว่านายกเป็นเจ้าของเงินหนึ่งร้อยบาทแปลงมาจากเงิน
อืม
fiat
อืม
เสร็จปุ๊บข้อมูลเนี้ยมันจะอยู่อย่างนี้เลยไม่มีใครทำอะไรมันได้ละ
ครับ ถูก
ใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วหลักการของบล็อกเชนเนี่ยคือมันตัดตัวกลางออก
อืม ตอนนี้ก็ อืม ไม่
decentralized
ใช่ ไม่มีตัวกลาง
ตัดตัวกลางไม่มีไม่มีใครควบคุม
ไม่มีธนาคาร
แล้วใครจะเป็นคนตรวจสอบพวกนี้ล่ะ
อืม
ทุกคน
อืม
เวลาเรา broadcast บิตคอยน์ออกไปเนี่ยหรือว่าคริปโตหรือบล็อกเชน
ครับ ครับ
มันจะกระจายไปทั่วอินเทอร์เน็ตแล้วคนทุกคนมีหน้าที่ตรวจสอบ
ครับ
ตรวจสอบแล้วเนี่ยคนเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนล้านล้านคนตรวจสอบแล้วมันจะยุติธรรมมากๆยืนยันตัวตนพอเรามีเงินนี้ปุ๊บผมเอาเงินนี้ไปมอบให้พี่ออส
ยืนยัน อืม ถูกต้อง ครับ
หนึ่งล้าน
ครับ
มันจะสร้างชุดข้อมูลกล่องที่สองขึ้นมา
ว่าหนึ่งล้านนี้
อ่าสมมติผมมีเงินหนึ่งร้อยบาทผมให้พี่ออสไปห้าสิบบาท
อืม อืม อืม
มันก็จะสร้างชุดข้อมูลชุดที่สองมาว่า
ห้าสิบบาทนี้เป็นของคุณออส
พี่หลามให้คุณออสห้าสิบบาทพี่หลามเหลือห้าสิบบาทเขียนเป็นกล่องที่สองต่อไป
ครับ ครับ ครับผม อืม
ตรวจสอบได้ทุกคน
อืม
ไม่มีโกงไม่มีการแก้ไข
อืม
บิดพลิ้วไม่ได้
ครับผม อืม
บี ที ซี จึงถูกสร้างขึ้นมาด้วยทฤษฎีที่หักล้างความไม่น่าเชื่อถือทั้งหมด
อืม
หนึ่งคือคนบอกว่าถ้าเงินเนี่ย
อืม
มันปั๊มเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆมันก็ไม่น่าเชื่อถือ
ถูกต้อง
มูลค่ามันก็ไม่นิ่ง
ใช่
ซาโตชิ นากาโมโตะบอกว่า บี ที ซี ทั้งโลกนี้จะมีแค่ยี่สิบสองล้านชุด
ยี่สิบสองล้านชุด
ถูก
ครับผม
แล้วคนที่สร้างขึ้นมาคือตัวเขาเอง
อืม
ไม่ได้เป็นเจ้าของเงินทั้งหมด
อืมฮึ
เงินทั้งหมดถูกเข้ารหัส
อืม
แล้วก็ลอยอยู่ในอินเทอร์เน็ตมันเป็นเหมือนแร่ธรรมชาติ
ครับ
มันเป็นเหมือนวัสดุที่อยู่ใต้ดินเหมือนเหมือนเพชรเหมือนทอง
ครับ ครับ
ใครขุดขุดคือถอดรหัส
อืมฮึ
ใครเข้าไปขุดขุดจน
อ๋อไปถอดรหัสเจอ
ถอดรหัสเจอสำเร็จคนนั้นได้เป็นเจ้าของ
อืม ก็จะได้เป็น โอเคเข้าใจ
แสดงว่าเงินนี้ไม่มีเจ้าของ
อืมถูก
โอเคมันน่าเชื่อถือแล้วหนึ่งไม่มีเจ้าของ
ถูก อืม
สองมันมีจำนวนจำกัดมูลค่ามันจะไม่เปลี่ยน
อืม อืมฮึ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
สามมันเขียนด้วยทฤษฎีบล็อกเชน
ครับ
มันซื้อขายแลกเปลี่ยนส่งต่อกันด้วยบล็อกเชนมันเชื่อถือได้
ครับ มันไม่มีโกงแน่นอน
มันก็เลยเกิด
เกิดตัว
บี ที ซี นี้เกิดขึ้นมา
อืม บิตคอยน์หรือคำว่าบิตคอยน์นั่นเอง
ใช่
นะครับ อืม
เป็นเงินที่ทุกคนเชื่อมั่นแล้วหลังจากนั้นทฤษฎีเดียวกันเนี่ยก็ถูกเอาไปสร้างเป็น Ethereum เพิ่มเติม Smart Contract เข้าไป
เป็น อืมฮึ
นะฮะทำให้มันมีฟีเจอร์มากขึ้นแล้วก็มีเงินสกุลอื่นๆออกมาเต็มไปหมดเลย
ใช่อืม
ด้วยหลักการเดียวกันคือหลักการของบล็อกเชน
อืม ครับผมอืม
บล็อกเชนเนี่ยเอาไปทำอย่างอื่นเยอะมากนะครับ
เอาไปประยุกต์ใช้ได้อีกหลายอย่างมากอืม
ใช่พี่ออสอยากให้ข้อมูลเนี่ยไม่สูญหาย
ครับ
พี่ออสเอาข้อมูลขึ้นบล็อกเชน
เออ เข้ายังไงเนี่ย เดี๋ยวต้องไปหาวิธี
ก็เขียนเป็นบล็อกเชนครับแล้วก็มิ้นออกไปการมิ้นเนี่ยคือการ
มิ้น
launch ออกไปในอินเทอร์เน็ตซึ่งมันต้องใช้ค่าแก๊สใช้ต้องใช้ค่าเซิร์ฟเวอร์ปล่อย
อืม มีเงิน ต้องใช้เงินนิดนึงในการปล่อยซึ่งจะมีนายหน้า
ใช่ต้องใช้สถาบันในการปล่อยพอเรามิ้นออกไปแล้วเนี่ยข้อมูลเนี่ยมันจะกระจายไปทั่วอินเทอร์เน็ตเลย
ครับผม
ต่อให้มีใครมาลบไฟล์นี้
ลบไม่ได้
ก็ยังมีสำเนาอยู่
อืม เพราะว่ามันอยู่ในอินเทอร์เน็ตอ๋อลบได้
ลบได้ ลบได้ แต่ยังมีสำเนาอยู่ มีสำเนาอยู่เต็มไปหมดเลย
อ๋อ ครับผม อืม
ข้อมูลนั้นก็จะไม่หาย
อืมฮึอ่า
เอาไปทำได้ตั้งเยอะแยะ smart contract นี่มีประโยชน์มากนะ
อืม คืออะไรครับ
ในโลกอนาคต
อืม
สมมุติผมผมเปิดบ้านให้เช่า
ครับ
ผมทำประตูกลอนล็อกบ้านเนี่ยเป็นดิจิตอล
ครับ
แล้วผมเขียน smart contract คือเขียนโจทย์
ครับ
<coughs> เอาไว้
ครับ
ที่กลอนประตู
ครับ ว่าถ้าใคร
พี่ออสเป็นคนเช่าต้องจ่ายค่าเช่าผมเดือนละ
อืม อืม
สามพัน บาท
อืมฮึ
วันที่ สามสิบ กันยายน
อืม
จบเดือน
อืม
วันรุ่งขึ้นหนึ่งตุลาคม พี่ออสจะเปิดประตูเข้าบ้านนี้ ถ้าพี่ออสยังไม่ได้จ่ายค่าเช่าบ้าน
เปิดประตูไม่ได้
ประตูไม่เปิด
อืม สามารถเขียนเงื่อนไขได้
พอเปิดเสร็จปุ๊บ smart contract มันจะเขียนไว้เลยว่าเมื่อชำระค่าเช่าแล้วประตูจะสามารถปลดล็อกได้
อืม เขียนเป็น smart contract ไว้เลย
เห็นไหมผมไม่ต้องไปยืนทวง ผมไม่ต้องไปยืนกอดอกหน้าบ้าน
อืม
จ่ายค่าเช่าหรือยังคะ
อืม
ไม่ต้อง
อืม อันนี้น่าสนใจนะเอาไปประยุกต์ใช้ได้อีกเยอะเลยนะ
ถูกไหมฮะ ใช่ไหมฮะ
อืม
มันทุกวันนี้เขาใช้แล้วกับรถพวกบริการเช่ารถในอเมริกา
ครับ
เราเดินไปเนี่ยเราเห็นรถเช่าเนี่ยไม่ได้จอดอยู่ในโชว์รูมนะ
ครับ
จอดอยู่ริมถนนเลย
ครับ
เราไปถึงปุ๊บเราสแกนรถเช่า
อืม
พอเริ่มสแกนเสร็จปุ๊บมันจะลงทะเบียนว่าเราเริ่มใช้งานตั้งแต่ตอนนั้นก็นับเป็นนาที
ครับ
ขับรถไป ขับไปถึงตรงไหนใช้งานแค่นี้ลงจากรถปลดล็อกปุ๊บกดล็อกเอาท์คิดเงิน
อืม อืม
หักเงินเสร็จเรียบร้อยจอดรถทิ้งไว้ตรงนั้นเลย ไม่ต้องเอาไปคืน
อืม โอ้จอดได้เลย จอดตรงไหนก็ได้
ถูกครับ
เออแปลก
พอเรากดสิ้นสุดปุ๊บรถมันล็อกเลยปุ๊บแล้วมันก็ปิดตัวเอง
อืม
จบแค่นั้นคิดเงินตามนาทีเลย
อืม ที่ใช้งาน
ไม่ได้คิดเป็นวันด้วย
อืม
Smart Contract เนี่ยเดี๋ยวจะมีขึ้นเรื่อยๆหลักการ
ครับ
Smart Contract อ่ะ
ยังไงครับ
เขาเอามาจากอะไรรู้ป่ะ
อะไรครับ
ตู้หยอดน้ำ
อ๋อ เออใช่
มันเป็นระบบที่ simple มากๆพี่ออส
ใช่ครับ อืม
ถ้าคุณไม่ใส่เงินลงไปอ่ะ
มันก็ไม่ทำงาน
คุณก็กดน้ำออกมาไม่ได้
ถูกนะ แต่ว่า
แค่นั้นเอง
เออ หลักการมันแค่นั้น
หลักการมันแค่นี้เลยครับ
อืม
ถ้าไม่มีหนึ่งก็ไม่มีสอง
อืม ใช่
ถ้าไม่มีสองก็ไม่มีสาม
มันก็ไม่สามารถทำต่อได้
แค่นี้เลยเขียนกฎกติกาให้มันสั้นๆ
อ่า
จบ
อืม เออนะ
ไม่ต้องมีคนดูแล ตู้กดน้ำต้องมีคนเฝ้าวะไม่มีมีแต่คนมาเติม
ไม่ต้องมี มีคนมาเติม
มีคนมาเก็บเงิน
ใช่
เห็นไหมถ้าอีกหน่อยธุรกิจทำง่าย คนคนเดียวเนี่ยทำธุรกิจเยอะแยะมากมายได้ด้วยการใช้
อืม
smart contract บล็อกเชนคริปโต
อืม อื้อฮือนี่มาทีเดียวฟาดไปสามเรื่องเลยยากๆนะสามเรื่องอืม
สนุกไหมสนุกไหมอ่าปิดท้ายหน่อยช่วงปลายปีแบบนี้
ครับ
<laughs> นะฮะอ่ะวันนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับ
<laughs> ครับ
เดี๋ยวไปดูสกู๊ปพิเศษช่วงท้ายตามทันไม่ตกเทรนด์ครับ
โน้ตบุ๊กยังคงเป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ได้รับความนิยมในการใช้ทำงานมาอย่างยาวนานตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน แต่คุณผู้ชมรู้หรือไม่ว่าหากใช้งานโน้ตบุ๊กร้อนเกินไป หรือทิ้งโน้ตบุ๊กตากแดดไว้ จะส่งผลเสียอย่างไร ในครั้งนี้ทีมงานตามทันไม่ตกเทรนจะขอนำเสนอถึงเรื่องของแสงหรือความร้อนที่จะส่งผลกระทบกับโน้ตบุ๊กเสียหายอย่างไรบ้าง และมีสิ่งใดบ้างที่ต้องระวังในการใช้งาน แบตเตอรี่โน้ตบุ๊กเสียหาย แบตลิเธียมไอออนที่พบได้ทั่วไปในโน้ตบุ๊กนั้นไวต่อความร้อน เมื่อแล็ปท็อปสัมผัสกับอุณหภูมิสูง อาจทำให้แบตเตอรี่ร้อนกว่าที่ออกแบบไว้ เมื่อเวลาผ่านไป สิ่งนี้จะลดความสามารถในการเก็บประจุของแบตเตอรี่ จะต้องเสียบปลั๊กบ่อยขึ้น เพราะทุกวันนี้แล็ปท็อปส่วนใหญ่ไม่มีแบตเตอรี่แบบถอดได้ หากแบตเตอรี่หมดก่อนเวลาอันควรได้รับความร้อนมากเกินไป การเปลี่ยนแบตเตอรี่เป็นเรื่องยุ่งยากมาก ในกรณีที่รุนแรง ความร้อนที่มากไปอาจทำให้เกิดสภาวะที่เรียกว่า Thermal Runaway ซึ่งอุณหภูมิของแบตเตอรี่จะสูงขึ้นอย่างควบคุมไม่ได้ อาจเกิดการระเบิดที่ลุกเป็นไฟได้ หน้าจอซีดจางและเสียหาย แสงที่รุนแรงจากดวงอาทิตย์อาจสร้างความเสียหายให้กับจอแสดงผล โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากใช้เทคโนโลยี แอล ซี ดี การได้รับแสงแดดเป็นเวลานานอาจทำให้สีบนหน้าจอของคุณจางลง ทำให้ประสบการณ์การรับชมภาพไม่สดใส เนื่องจากส่วนประกอบของอินทรีย์ของ แอล ซี ดี มีความเสี่ยงต่อรังสีทั้งอัลตราไวโอเลตและอินฟราเรด สิ่งนี้สามารถนำไปสู่การเปลี่ยนสีและการซีดจาง สิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นภายในไม่กี่นาที แต่อาจเป็นเรื่องน่ากังวลหากใช้กลางแดดบ่อยๆ ความเสียหายจากรังสี ยู วี รังสีจากดวงอาทิตย์โดยทั่วไปสร้างความเสียหายต่อเทคโนโลยีส่วนใหญ่ที่ไม่เสถียรต่อรังสี ยู วี หรือได้รับการปกป้องจากรังสี ยู วี แม้ว่ารังสีอินฟราเรดจะทำให้แล็ปท็อปของคุณร้อนขึ้น แต่รังสี ยู วี อาจทำให้สารเคมีในวัสดุของแล็ปท็อปเปลี่ยนแปลงไปได้ แสงอัลตราไวโอเลตอาจทำให้พื้นผิวแล็ปท็อปของคุณเปลี่ยนสีหรือฟอกขาว และการเปิดรับแสงเป็นเวลานานอาจทำให้วัสดุเปราะและมีแนวโน้มที่จะแตกร้าวได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับแล็ปท็อปรุ่นเก่า ซึ่งอาจไม่ได้ผลิตด้วยวัสดุที่ทนทานต่อรังสี ยู วี เกิดการเสียรูปของพลาสติก หรือชิ้นส่วนโลหะได้รับความร้อนจนเป็นอันตราย เคสของแล็ปท็อประดับ high-end บางรุ่นอาจร้อนจนเป็นอันตรายได้ และอาจก่อให้เกิดการบาดเจ็บได้ หากคุณใช้แล็ปท็อปกลางแจ้งและแสงแดดสะท้อนจากกระจกโค้งหรือพื้นผิวโลหะด้วยความเข้มและมุมที่เหมาะสม อาจทำให้ตัวเครื่องหลอมละลายได้เช่นกัน โน้ตบุ๊กที่ทนเป็นพิเศษอาจมีวัสดุภายนอกที่มีความเสถียรต่อรังสี ยู วี เป็นพิเศษ เนื่องจากได้รับการออกแบบมาสำหรับใช้งานกลางแจ้ง แต่แล็ปท็อปทั่วไปคาดว่าจะอยู่กลางแจ้งได้ในระยะเวลาจำกัดเท่านั้น อย่างไรก็ตามการใช้โน้ตบุ๊กใต้แสงแดด สิ่งสำคัญคือต้องคำนึงถึงความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น เน้นการใช้งานในสภาพแวดล้อมที่ร่มและเย็นจะปลอดภัยกว่า จะช่วยอุปกรณ์ของคุณมีอายุการใช้งานที่ยืนยาวอีกด้วย
หมดเวลาลงแล้วครับสำหรับรายการสูงวัยไซเบอร์
สูงวัย Cyber
รายการนี้ผลิตโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษานะครับเราอยู่ที่ถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ เรามีเว็บไซต์ด้วยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี แล้วก็ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อี ที วี แชนแนล เข้าไปแนะนำติชมรายการได้อยากให้ทำเรื่องอะไรบอกกันได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รายการสูงวัย Cyber ตอนต่อไปตอนที่ สี่สิบแปด ครับ
ช่วงปังแน่แค่ทำตาม วันนี้เราจะมาสอนท่านผู้ชมครับ มาส่ง เอส เอ็ม เอส ในโทรศัพท์มือถือครับ หลายคนอาจจะไม่ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ใช้ ไลน์ ไม่ใช้ Facebook Messenger ในการส่งข้อความหาเพื่อนเนี่ย จริงๆเราสามารถส่งรูปหาเพื่อนได้ด้วยผ่านระบบที่เรียกว่า เอ็ม เอ็ม เอส ครับ
ครับผมช่วงที่สองนะครับทุกวันนี้คนน่าจะกลัวนะครับภัยร้ายจากการหลอกลวงผ่านทาง เอส เอ็ม เอส แอปดูดเงินโอ้โหมิจฉาชีพใช้ขบวนการอะไรทำสิ่งเหล่านี้วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังทีละขั้นตอนเลยครับถ้าเราไม่สามารถรู้ได้ว่าเขามี ไลน์ หรือเปล่าหรือเราไม่สามารถว่ารู้ว่าเขามีแอปพลิเคชันแชทอื่นใดหรือเปล่า
ครับผม
เอส เอ็ม เอส คือพื้นฐานที่สุดเพราะว่าถ้าเขามีโทรศัพท์มือถือ
อืม
ทุกเครื่องส่ง เอส เอ็ม เอส ได้บางทีการติดตั้งแอปเนี่ยก็จะติดตั้งนอก store นะฮะถ้าใครเฉลียวเฉลียวใจตรงนี้เป็นจุดที่คุณอาจจะเลี้ยวกลับได้ทัน
ครับ ครับ
แต่ถ้าคุณเกิดแบบอยากจะดูสิ่งที่เขาให้มามากคุณก็ยอมติดตั้งแอปนี้เข้าไปหน้าแอปมันจะหลอกอย่างนี้เลยนะคือมันจะเหมือนใน
อืม ครับ
store เลยบางคนดูไม่ออกด้วย
อืม ใช่ ๆ
นะฮะ